มณฑลทหารบกที่ 22 จัดพิธีมอบทุนการศึกษา มูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ประจำปี 2558 ให้แก่บุตรข้าราชการทหารที่เสียชีวิตหรือพิการทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามค่ะ ที่สโมสรนายทหารค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อช่วยเหลือครอบครัวกำลังพลในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวและกำลังพลที่เสียสละตนเองในการปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติพลตรีอธิฉัตร โรจนภิรมย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ประจำปี 2558 พร้อมค่าพาหนะให้กับบุตรข้าราชการทหารที่เสียชีวิตหรือพิการทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรและจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งประกอบด้วยทุนการศึกษาระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและระดับอุดมศึกษารวมทั้งสิ้น 64 ทุนซึ่งจำนวนเงินอยู่ที่ 198,400 บาทเพื่อช่วยเหลือครอบครัวกำลังพลในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวและสร้าง